สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ใส่ในงาครับพี่น้องบ่รู้ว่าสิกินหยังนะครับก็เลยคิดพ้อซุปหน่อไม้นี่ล่ะนะครับก็เลยจัดเลยนะครับผักเฮามีเอ่อผักไห่ป่าผักไทรอ่าป่านะครับพี่น้องแล้วก็อันนี้คือหมากมันนะครับผมเอามาซื้อว่าจักสิกินบ่กินนะครับหมากมันนี่หมากบักใหญ่เดะบ่แม่นหมากน้อยๆเดะนะครับ มีบักถั่วครับกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับพี่น้องแล้วก็มี กะหล่ำนะครับพี่มา มาแซ่บนำกันครับมื้อนี้สวยแล้วพี่น้องสวยแล้ว อากาศก็ ร้อนร้อน ร้อนแต่เช้าๆพู้นครับมื้อนี้ อืม มา หอมในงาคือหยังนี่พี่น้อง คั่วแล้วก็มาตำซะล่ะ อืม แซ่บ อืม ซุปหน่อไม้ เผ็ดคัก
นอนแมงบ่ง หล่นโอ้แมงบ่ง
หมากมันนี่ ลวกแซ่บครับ แต่ว่าเพิ่งเก็บมา
เปลี่ยนเรียนตามุ่นตาไปสุด ตา ทำไมยังกินให้ อยากอยู่
แดดแต่เช้าครับ <coughs> แดดคักแดดแน่ บ่ายๆมาฝนตก ตกพอสามสี่เม็ดนี่ล่ะหมู่บ้านนี่ก็ได้ ตก ตกพอคนนั่นเที่ยวยาก
โอ้แม่นละแม่เขาใส่ จะไปหายใจแห้งมันได้ยิน ได้ ตั้งมัน มันถือกินราหายใจมีหายใจ อืม เยี่ยม คนหลายกับมานอนวัดประจำนอนเรื่องลูกมานอน ไม่อยากให้มานอนพยายามเห็ดมันออก ลูกมานอนก็จะขึ้นคืน อืม
อืม
เป็นสิ่งตาหน่อยหรือยามข้าง
ตีเด้ตีเด้
เงียบเงียบเงียบมันหนวกหูเพิ่น ไปยังนอนเกิน นอนลงจะขึ้นไป ไปสู้กล้องเขา
อืม กะหล่ำก็กรอบดีดี เอาใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> กะหล่ำมันโดนแล้ว แต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้ยังบ่เป็นหยังอยู่กินได้เสยอืมกินข้าวคำใดก็หอม หอมในงา
เก๋มาตะหน้า
หือ
เก๋ลวงไปเบิ่งหน้าที่กัน มันก็เฮ็ดผักโพดยิ่งไป แต่โพดนี่โพดยายเอีย ว่าแต่ยายเอียนหน้าหนูแล้วปลูกขายบ่เป็นก็บ่ได้ขายละเอามาต้มมันขายต้มขายบ่เป็นต้มไว้ย่านไปเสียเงินตัวเองมันปลูกคนมันปลูกมันมันมาหน้าประจำมันก็ได้มาซื้อมาขายให้เนี่ยบ่ได้ขายขายบ่เป็นต้มเนี่ยบ่เก่งเนี่ยบ่เก่งขาย
ออกขมๆนิดๆนะครับพี่น้องเนี่ย ผักไซป่าผักไห่ป่าเนี่ยอืม
อยู่มุมมุมสวนหน่อยทำหน่วยใหญ่ทำหน่วยน้อยมีหมด
กินแต่มันขมคักอืมกระเทียมหัวใหญ่กรอบดีดีครับ
อืมอืมอืมไป ไปไปไป หน่อยมันไปไปมัน มันนอนมัน
เผ็ดพี่น้องเผ็ด
นี่ยังไงกินย่างหมู เอาขาหมูมาต้มยำครับนี่ ต้มน้ำสดน้ำผสมก็ยัง
อืม อิ่มครับ ขอบคุณพี่น้องที่ ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับ อ่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายหลาย สวัสดีครับ